สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับห้องเรียนครูจ๋อม มารู้จักจำนวนตัวเลขกันนะ เด็กๆทำมือตามคุณครูบอกนะคะ ยกมือขึ้น ศูนย์ ให้กำมือ หนึ่ง ยกหนึ่งนิ้ว สอง ยกสองนิ้วค่ะ สาม ยกสามนิ้ว สี่ ยกสี่นิ้วค่ะ ห้า ยกห้านิ้ว หก ยกหกนิ้ว เจ็ด ยกเจ็ดนิ้ว แปด ยกแปดนิ้ว เก้า ยกเก้านิ้ว และสิบ ให้ยกนิ้วทั้งหมดขึ้นมาสิบนิ้วจ้า เด็กๆทำได้กันหรือเปล่าคะ ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย